สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Tech Chill ครับ ผมใหญ่กฤษดาเสมงคลเลิศ รายการในตอนนี้เนี่ยจะเป็นตอนของหูฟังนะฮะ ก็จะเป็นหูฟัง Bluetooth รุ่น Sony MDR หนึ่งพัน เอ็กซ์ ซึ่งเจ้าตัวหูฟังตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นหูฟัง Bluetooth นะครับ มาพร้อมกระเป๋าแบบนี้เลย เดี๋ยวมาเปิดดูกันก่อนนะฮะ ตัวหูฟังเนี่ยจะเป็นหูฟังในลักษณะที่เรียกว่าเป็น around ear ก็คือเป็นหูฟังแบบ ครอบหูไปเลยนะครับ แล้วก็หูฟังตัวนี้เนี่ยมีระบบพิเศษ ที่เป็นจุดขายของมันก็คือระบบ Noise Cancelling ซึ่งก็จะเป็นระบบสำหรับการตัดพวกเสียงรบกวน อุปกรณ์ที่ให้มาอยู่ในกล่องเนี่ยนะเวลาที่ซื้อเจ้าหูฟังตัวนี้เนี่ยนะครับ นอกจากที่ว่าจะมีตัวหูฟังมีกระเป๋าแบบนี้แล้วเนี่ยจริงๆแล้วเขาจะมีสายมาให้ด้วย ก็จะมีสายเป็น micro ยู เอส บี ความยาวเนี่ยค่อนข้างที่จะยาวเลย ห้าสิบ เซน เอาไว้สำหรับการชาร์จแบตเตอรี่ คือเราสามารถที่จะฟังไปแล้วก็ชาร์จไปได้ นอกจากสาย micro ยู เอส บี ก็จะมีเป็นสาย สามจุดห้า มิล เป็นสาย audio นะฮะ เป็นสายแจ็ค เอาไว้เสียบตัวเครื่องเนี่ยนะครับ ก็คือเสียบตรงนี้กับ อุปกรณ์ที่เราจะฟังนะฮะ อย่างเช่นพวกทีวี หรือว่าจะเป็นพวกโทรศัพท์มือถือ ถ้าเกิด ไม่อยากจะใช้ตัว Bluetooth ก็สามารถที่จะเสียบเป็นแจ็ค สามจุดห้า มิลได้ แล้วก็เวลาที่เสียบเป็นแจ็ค สามจุดห้า มิลเนี่ยนะฮะ คุณภาพเสียงที่ได้เนี่ยจะเป็นเสียง High Res เลย ก็คือเป็นเสียงที่คุณภาพดีที่สุดเท่าที่ หูฟังตัวนี้จะทำได้ กับอีกอย่างหนึ่งที่เขาแถมมาให้ก็คือตัว เป็นแจ็คอะแดปเตอร์สำหรับการฟังบนเครื่องบินก็จะเป็นแจ็คแบบสองขานะฮะ มีมาให้ด้วย เพราะฉะนั้นเจ้าหูฟังตัวนี้เนี่ยฟังเป็น Bluetooth ก็ได้ ฟังแบบมีสายก็ได้ รวมถึงว่าฟังบนเครื่องบินก็ได้ ด้านนอกของหูฟังเนี่ยนะครับ จะเป็น หนังหุ้มก็เรียกว่าทำออกมาเนี่ย luxury สวยงามเลยทีเดียว แล้วก็ ตัวปุ่มของเขาเนี่ยก็จะมีปุ่มอยู่ด้านล่างตรงนี้ อย่างแรกเนี่ยก็จะมีรูสำหรับเสียบ สายหูฟังก็จะเป็นแจ็ค สามจุดห้า มิล ถ้าเกิดอยากใช้หรือว่าแบตเตอรี่หมดแล้วเรายังไม่ได้ชาร์จ ก็เสียบตรงนี้แทนได้ กับปุ่มปิดเปิดนะฮะ มีปุ่ม Noise Cancelling แล้วก็ปุ่ม Ambient Sound ตัวปุ่มปิดเปิดเนี่ยนะเวลาจะใช้งานก็คือเราก็กด on ค้างเอาไว้นะฮะนิดหนึ่งให้ไฟเขาติดขึ้นมา ก็สามารถจะใช้งานได้แล้ว แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะ sync หรือว่าจับ pair กับโทรศัพท์มือถือของเรานะฮะก็กดปุ่ม on เนี่ยแหละครับค้างเอาไว้จนกว่าไฟเขาจะกระพริบเป็นสีน้ำเงินกับสีแดง นั่นก็คือเขาพร้อมที่จะ pair กับโทรศัพท์มือถือแล้ว แล้วก็ ตัว หูฟังทางด้านนี้เนี่ยนะฮะด้านนอกเนี่ยมันจะมีสัญลักษณ์ เอ็น เอฟ ซี ก็คือเจ้าหูฟังตัวนี้เนี่ยเขามี เอ็น เอฟ ซี อยู่ด้วย สามารถที่จะเชื่อมต่อผ่านระบบ เอ็น เอฟ ซี ได้ คือถ้าโทรศัพท์ที่เป็น Android เนี่ยส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้มี เอ็น เอฟ ซี หมดแล้ว ก็เอาโทรศัพท์มือถือเนี่ยมาแตะกับตัวหูฟังก็สามารถเชื่อมต่อกันโดยอัตโนมัติไม่ต้องมานั่งทำเองนะฮะง่ายขึ้น แต่ว่าถ้าเป็นอย่างพวก iPhone ก็เชื่อมต่อกันตามปกติจับ pair Bluetooth ไปนะครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่งนะฮะคือด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นตัวเชื่อมต่อ เอ็น เอฟ ซี ส่วนทางด้านขวาเนี่ยนะฮะเห็นเป็นพื้นที่เรียบๆแบบนี้เนี่ยนะครับจะเป็นพื้นที่ที่ทาง Sony เรียกว่าเป็น Touch Sensitive Control คือเจ้า ทางด้านขวาตรงนี้เนี่ยมันเป็นคล้ายๆกับ Touch Pad อ่ะคือเราสามารถจะปัดซ้ายปัดขวาเลื่อนขึ้นลงได้ คือถ้าจะเพิ่ม volume นะฮะก็ลากขึ้นแบบนี้ ถ้าจะ volume down หรือว่าลดเสียงก็ลากลง หรือว่าถ้าจะเลื่อนเพลงไปข้างหน้า ก็ปัดไปทางด้านหน้านะครับ แล้วก็ถ้าจะเลื่อน เพลงถอยหลังนะฮะย้อนก็ปัดไปทางด้านหลัง รวมถึงมันจะมีอีกหนึ่งฟังก์ชันก็คือว่าเวลาที่เราใส่หูฟังอยู่นะฮะแล้วเกิดอยากจะคุยกับคนรอบข้าง คุยกับคนอื่นๆ หรือว่าอยากจะฟังเสียงรอบข้างเนี่ยนะครับ เอามือเนี่ยมาปิดที่ข้างหูตัวนี้นะฮะปิดที่ด้านขวาเนี่ยเอามือปิด ตัวหูฟังจะเอาเสียงด้านข้างเนี่ยมาให้อยู่ในหูฟัง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเวลาที่เราจะคุยกับใครเราก็ไม่ต้องถอดหูฟังออกมา แค่เอามือมาแตะทางด้านขวาตรงนี้ก็สามารถจะพูดคุยได้ตามปกติแล้วครับ ตัวหูฟัง Sony MDR หนึ่งพัน เอ็กซ์ เนี่ยนะฮะจะชาร์จไฟผ่าน Micro ยู เอส บี ก็จะอยู่ด้านล่างตรงนี้เวลาเสียบชาร์จนะฮะถ้าจากศูนย์ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเนี่ยก็จะใช้เวลาชาร์จอยู่ประมาณ สี่ ชั่วโมง แต่ว่าการชาร์จ หนึ่ง ครั้งเนี่ยนะครับสามารถที่จะฟังได้ถึง ยี่สิบ ชั่วโมง ก็เท่าที่ลองเนี่ยนะฮะต้องบอกว่า ชาร์จไฟหนหนึ่งเนี่ยนะฮะฟังได้ สองสาม วันนี่สบายๆ ตัวปุ่ม control ของเขาเนี่ยการสั่งงานก็ไม่ได้ยากนะเวลาที่เราใส่หูฟังอยู่แบบเนี้ยนะครับเราสามารถที่จะเอื้อมมือมาแล้วก็หาปุ่มได้นะฮะใช้ใช้ไปเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะคล่องนะครับแล้วก็ปุ่มของเขาเนี่ยอย่างตัวปุ่ม power เวลาที่เราฟังอยู่แล้วกดปุ่ม power ตัวหูฟังเนี่ยก็จะมีเสียงพูดออกมานะครับเป็นเสียงผู้หญิงเพราะเลยแหละนะครับว่าตอนนี้แบตเตอรี่เลเว ลอยู่ที่
Battery level high.
ปริมาณเท่าไหร่นะครับคือบอกจำนวนแบตที่เหลือ แล้วก็ปุ่มต่อมาก็คือ Noise Cancelling เอ็น ซี เนี่ยนะครับปุ่มนี้เนี่ยสามารถที่จะปิดเปิดได้คือเราเลือกได้ว่าจะ ปิด Noise Cancelling หรือว่าเปิด Noise Cancelling แต่ต้องบอกว่าอยากให้ลองจริงๆสำหรับใครที่มีโอกาสได้ไปลองเจ้าหูฟังตัวนี้นะครับก็คือตัว Noise Cancelling เนี่ยเวลาที่เปิดเนี่ยนะครับครอบหูฟังเข้าไปเนี่ยโลกส่วนตัวคุณมาทันทีเสียงรอบข้างจะไม่ได้ยินเลย ขนาดว่าพี่ใหญ่เอาไปใช้เนี่ยนะครับนั่งบนรถเมล์ที่ไม่ใช่รถปรับอากาศด้วยเนี่ยนะฮะซึ่งปกติเสียงค่อนข้างที่จะดังเลยทีเดียว แต่ว่าเจ้าตัว Noise Cancelling ตัวนี้เนี่ยนะฮะทำให้เสียงเงียบกริบเลยครับเหมือนนั่งอยู่ในห้องเงียบๆแล้วก็ฟังเพลงเลยทีเดียวรวมถึงว่ามันมีประโยชน์ตอนที่ว่าเจ้าหูฟังตัวนี้เนี่ยมันเป็น หูฟัง Bluetooth สามารถที่จะพูดคุยโทรศัพท์ได้นะครับก็เวลาที่คุยโทรศัพท์เนี่ยอย่างท่านนั่งรถอยู่หรือว่านั่งอยู่บนมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะฮะไอ้ตัวนี้เนี่ยคุยชัดเจนมากนะครับเสียงดีมากมาย แล้วก็ปุ่มต่อมาก็จะเป็นปุ่ม Ambient Sound ซึ่ง Ambient Sound เนี่ยเราเลือกได้ สอง แบบ คือจะมีเป็น normal ถ้าเป็น normal เนี่ยนะครับ ตัวหูฟังจะเอาเสียงรอบข้างเนี่ยเข้ามาให้เหมือนกับเราใช้งานหูฟังทั่วๆไปตามปกติ กับอีกอย่างหนึ่งก็คือ ambient sound แบบ voice ซึ่งตรงนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นจุดขายอันหนึ่งของเจ้าหูฟังตัวนี้เลย ก็คือว่า เวลาที่เราใช้งานเนี่ยนะฮะตัว noise cancelling เนี่ยตัดเสียงรอบข้างเงียบกริบทุกอย่างคุณไม่ได้ยินเลย แต่บางสถานการณ์เราอยากจะได้ยินเสียงรอบข้างบ้าง ซึ่งถ้าเราเปิด ambient เสียงทุกอย่างก็จะเข้า แต่ว่าถ้าเป็น ambient แบบ voice นะครับ เสียงที่เข้าเนี่ยจะเป็นเสียงคนอย่างเดียว มีประโยชน์ตอนไหนอย่างเช่นเวลาที่เราขึ้นรถไฟฟ้า เราอยากได้ยินว่าตอนนี้ถึงไหนแล้ว อยากฟังเสียงประกาศว่าตอนนี้ถึงสถานีไหน ถ้าเปิดเป็น noise cancelling อย่างเดียวเนี่ยนะฮะ ไม่ได้ยินอะไรเลยครับ ไม่รู้ด้วยว่าตอนนี้ถึงไหนแล้ว แต่ว่าถ้าเปิดเป็น ambient ที่เป็น voice เราก็จะได้ยินเสียงประกาศด้วย หรือว่าอย่างทาง Sony เนี่ยก็บอกว่าไอ้ฟังก์ชันแบบนี้มันเอาไว้ใช้อย่างบางทีเวลาที่เราไปนั่งอยู่ที่สนามบินแล้วเราต้องการฟังประกาศด้วยว่า flight เราจะขึ้นหรือยังนะฮะ ก็ใช้ ฟังก์ชันนี้แหละเปิดขึ้นมาครับ มาคุยเรื่องเสียงกันบ้างนะฮะ ด้วยความที่ว่าเจ้าตัว MDR หนึ่งพัน เอ็กซ์ ตัวนี้เนี่ยนะฮะเป็นตัวท็อปสุดในตระกูล หูฟัง Bluetooth ของ Sony เพราะฉะนั้นเรื่องเสียงเนี่ยไม่ต้องห่วงมีระบบ Hi-Res มาให้ด้วย เสียงเนี่ยเท่าที่ทดลองฟังต้องบอกก่อนว่าตัวนี้เป็นหูฟังตัว demo แล้วก็ยัง burn ไม่ได้เต็มที่นะฮะไม่มีเวลาจะ <laughs> burn นานขนาดนั้น แต่เท่าที่ได้ลองฟังเนี่ยนะเสียงค่อนข้างที่จะใสเคลียร์แล้วก็เสียงแหลมเนี่ยออกมานี่ชัดเจนเลยทีเดียวเสียงร้องนี่ทำได้ดี ตัวเบสก็มาเป็นลูกๆเหมือนกันนะฮะจัดมาเต็มๆอาจจะเป็นส่วนหนึ่งเพราะว่าเจ้าหูฟังแบบนี้มันเป็นหูฟังที่ครอบหูไปนะฮะตัวเบสเนี่ยมันก็เลยสามารถที่จะอัดอากาศหรือว่าดันอากาศออกมาได้เต็มที่เสียงเบสก็เลยค่อนข้างที่จะแน่นแล้วก็กระชับ ส่วนถ้าใครอยากใช้งานเสียงคุณภาพเต็มๆของหูฟังเขาเนี่ยก็จะต้องเสียบสายนะฮะเพื่อจะได้คุณภาพเสียงแบบ High Res เวลาที่ต่อดูหนังเนี่ยนะต้องบอกว่ามันมากนะเสียงมาเต็มๆแล้วก็มิติของเสียงก็ออกมาได้ค่อนข้างที่จะดี นอกจากนั้นเจ้าหูฟังตัวนี้เนี่ยนะครับมันมีอัลกอริทึมในการวิเคราะห์รูปแบบการใส่ของเราด้วยว่าเราใส่หูฟังแบบไหน เขาก็จะ ปรับสภาพเสียงให้มันเหมาะกับลักษณะการสวมใส่หูฟังของเรานะฮะแล้วก็ตัว pad ตัวนี้นะครับเป็นยูริเทนโฟมเวลาใส่เนี่ยค่อนข้างที่จะกระชับนุ่มนะฮะใส่นานๆเนี่ยนะครับก็ไม่ได้รู้สึกอะไรคือดูหนังทั้งเรื่องก็ยังไม่รู้สึกว่ามันอึดอัดหรือว่ามันกดหู รวมถึงว่าตอนที่เราใส่แว่นนะครับเจ้าตัว ยูริเทนโฟมตัวนี้เองเนี่ยก็ยังรู้สึกค่อนข้างที่จะกระชับอยู่นะครับไม่ได้กดมากนะฮะแล้วก็หูฟังแน่นอนแหละเขาปรับยืดหดได้นะฮะอันนี้ก็คือยืดสุดของเขาแบบนี้นะฮะ แล้วก็หดสุดก็ปรับได้ตาม เรียกว่าหัวใครหัวมันแหละนะครับ แต่ว่าต้องบอกว่าเจ้าหูฟังแบบนี้เท่าที่ได้ทดลองใช้เนี่ยนะฮะคือถ้าอยู่ในห้องแอร์เนี่ยไม่มีปัญหาเลยเลยอยู่บ้านหรือว่าอยู่บนรถ ฟังสบายๆเนี่ยชิลมาก แต่ว่าถ้าอยู่ข้างนอกนะครับ บางทีเนี่ยมันจะแอบมีเหงื่อ เพราะว่ามันมันจะร้อนนิดหนึ่งนะครับ ด้วยความที่ว่ามันเป็นหูฟังที่ครอบไปเลยทั้งหู น้ำหนักของตัวหูฟังเนี่ยอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบห้า กรัม ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเบาเลยทีเดียว แล้วก็เวลาไม่ใช้เนี่ยเราสามารถพับเก็บได้แบบเนี้ยนะฮะ ก็เล็กๆนะครับ ไม่ได้รู้สึกว่ามันใหญ่ คือทีแรกเห็นขนาดของหูฟังยังรู้สึกว่าเออมันใหญ่ไปนิดนึงหรือเปล่า แต่พอเอามาใช้จริงๆเนี่ยพกไปพกมาจริงๆ ก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันเกะกะอะไรมากมาย แล้วก็แน่นอนแล้วครับ ตอนนี้ใครที่เพิ่งเปลี่ยนมาใช้ iPhone เจ็ด ซึ่งมันไม่มีรูเสียบหูฟังเนี่ยนะฮะ หูฟัง Bluetooth ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากๆ ขอบคุณสำหรับการรับชมรายการ Tech Chill ในตอนนี้ครับ พบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ